มันต้องมีเดิมพันแป้งไว้นี่ไปเอาเต้นตาตุ่งตวงดีกว่าปะ
นี่นี่ลูก นี่ไปไหนไม่ตึงเลยทีนี้ นี่มานี่มา นี่มานี่ โอ้นี่นี่ใจเย็นใจเย็นน้องชาย อย่าหนีนี่อย่าหนี อย่าหนีนี่นี่อย่าหนีอ่ะไอ้ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า มาดินี่
ฟอเรนแผ่นนี้เม็ดส้มนี่ลองได้ครับอยากลองเหมือนกันอยากแก้อยู่เหมือนกันครับอยากเจอเหมือนกันนะเห็นว่าข่าวว่าตึงเอาเลยปะล่ะเดี๋ยวกดออกเลยเอาไหมเตรียมแป้งไว้ยังครับได้เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าถ้าแพ้มันต้องมีเดิมพันแป้งไว้นี่ไปเอาเต้นตาตุ่งตวงดีกว่าปะ ถ้าแพ้เต้นตาตุ่งตวงดีกว่าลง TikTok ไปเลยเออเดี๋ยวผมแพ้เดี๋ยวผมเต้นตาตุ่งตวงลงที่เพจผมแต่ถ้าอันนี้นี่แพ้เดี๋ยวเต้นลง TikTok แล้วก็แท็กให้ด้วยว่าแพ้ผมอ่ะเอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอฝึกก่อนดีกว่าทีนี้ก็อยากเจออยู่มามาก็มามากติกาก็คือเจ็ดตัวนะแล้วก็เจ็ดตัวแล้วก็ห้ามเอาของลงไม่ใช่ของของลงห้ามออกห้ามออกฟอสเคปเออ
พูดมาใหม่ อะไรนะคะ
เจ็ดตัวแล้วก็ไม่ใช่ของของลงห้ามออกห้ามออกฟอสเค
เอาขอสลับขอสลับฟังแป๊บแป๊บขอสลับฟัง เออตาเดียวมา เออเจ็ดตัวเฮ้ยลืมเปลี่ยน skin ครับเอ้ยเฮ้ย skin นี้กูเล่นไม่เป็น
Be deployed in three seconds. Prepare to engage.
Fairest lady, thine lips are like, um, whatever, I'll finish this later.
อะไรยืนแอคทำไมอ่ะ นี่จะแอคทำไม
他人に担がれ自分の存在意義すら理解できない。そんな彼
เอากรอบป้อมไหมกรอบป้อมอ๋อเดี๋ยวนี้กรอบป้อมเลยเนาะเดี๋ยวนี้กรอบป้อมเลยเนาะ อ่ะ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 
今度は今までの
เฮ้ย แล้วต่างยังไงนี่นี้ มันจะต่างยังไงครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่มันโกงกันปะวะ มาดู เฮ้ยมันเวลสามยังไงวะ เฮ้ยทำไมมันเคลียร์คลิปชุดแรกแล้วมันเวลสามเลยอ่ะ
人から見た猿。それ以下の
เฮ้ยเอาของโลมอีกโอ้มันออกของโลม เจ็ดตัวแล้วก็ห้ามออกของลมไม่ใช่ของของลมห้ามออกไม่ใช่ของของลมห้ามออกห้ามออกฟอสเคปไม่ใช่ของของลมห้ามออกไม่ใช่ของของลม
มาเนี่ยมีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีไม่นดจะกินไอ้นี่มีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินสไปจะกินอะไรกันนะไอ้เหี้ย
นี่นี้มันเหลี่ยมว่า นี่นี้เหลี่ยมนี่นี้ มานี่นี้นายเอาของโลนทำไมอ่ะ อ้าวนี่นี่ เอ้ยเอาของโลนไอ้เหี้ย โอ้โห ดูดิ ดูเราดูดิ นี่นี่ เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ ไอ้นี่นี่โกงเกิน
黙ってついてこい。
เฮ้ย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  มึงเอาของโลมอ่ะไม่ก็กูนึกว่ามันไม่ออกอยู่แล้วกูพูดอยู่แล้วว่าเจ็ดตัวแล้วก็ห้ามออกของลมไม่ใช่ของของลมห้ามออกไม่ใช่ของของลมห้ามออกห้ามออกฟอสเคปเอ้า ผมบอกว่า ของลมไม่ต้องออกไม่ต้องบอกหรอกนะเพราะว่าไม่ออกอยู่แล้วอ่ะนี่นี่เอาไข่เลยไข่ทิ้งไข่ทิ้งไข่ทิ้ง โอ้ต่อออกเอาให้กูคืนตัวหนึ่งให้กูคืนตัวหนึ่งก่อนเลย โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้วออกมาให้คิวตัวหนึ่งถือว่าหายกันเลยจบเดี๋ยวให้ตังค์เท่ากันเราเริ่มนับใหม่เลยเอาให้ตังค์เท่ากันเดินไปตายตัวหนึ่งไป เดินไปตายในป้อมตัวหนึ่งเออเดี๋ยวให้ตังค์เท่ากันเอาเอาเอาให้ตังค์เท่ากัน
自分の存在意義すら
มาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตังค์เท่ากันไปตายตัวหนึ่งดิโอ
そんな彼、
้ ตายแล้ว
僕は好きになるぞ。
นี่นี่เลี่ยมเกินป่ะไม่เกินอ๋อได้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 
相変わらずのアマちゃんだな。
เออ เท่ากันแล้วนะ
刀の扱いは僕の方が上だ。
เออ โอเค เดี๋ยวนี้ไม่เท่าไหร่นี่ว่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่เท่าไหร่นี่ว่าเราเราเดี๋ยวนี้ไม่เท่าไหร่นี่เดี๋ยวนี้ ไม่เห็นตึงแล้วนี่
こいつらは人間のことを
เดี๋ยวนี้นี่ไม่ค่อยตึงแล้วหรอ
人から見た猿、それ以下の生き物だと思っている。
อืม ใจเย็นนี่ใจเย็นน้องชาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่าทำแอคอย่าทำแอคไม่ชอบ อย่าทำแอคใส่กูไม่ชอบ แต่แอคใส่พี่ขอร้อง
今後は今までのように
อย่าแอค ไม่ชอบกดแอคเท่าไหร่
秘密裏ってわけにはいかない。
ไม่ชอบกดแอคเท่าไหร่ครับไม่ชอบกดแอคเท่าไหร่ครับ นี่เอ้ยเก็บเลือดเปล่านี่นี่เก็บเลือดเปล่านี่นี่ต้องเก็บเลือดแล้วเหรอ เฮ้ย นี่นี่เป็นไรอ่ะ เก็บเลือดแล้วเหรอเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เก็บเลือดแล้วเหรอ ไม่ตึงแล้วเหรอ หือ เก็บก็เก็บไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อให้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 
他人にかけられなければ
ต่อให้เก็บได้เก็บได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
自分の存在意義すら理解できない。
เดี๋ยวไม่ตัวสี่เดี๋ยวไม่ตัวสี่
そんな彼を。
Ah, relationships are such
ไม่ตัวสี่เดี๋ยวไม่ตัวสี่ครับ เฮ้ยนี่นี่เป็นไรนี่
Let the dance begin. Luck be with me.
นี่นี่ลูก นี่เป็นไรไม่ตึงเลยนี่นี่ นี่มานี่นี่มา นี่นี่มานี่ โอ้นี่นี่เต้นี่นี่ ไอ้เหี้ยนี่นี่กลัวจริงแล้วนะ ไอเด็กเหี้ยเนี่ยไม่ไหวละมาครูซ่าอ่อนให้นิดนึงมึงก็ skin นี้กูเล่นไม่เป็นกูไม่ได้เป็น skin เหี้ยเอ้ย
Okay.
โอ้ skin นี้ไม่เป็นว่ะ จริง skin นี้ผมเล่นไม่เป็น
Step first, thrust later.
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ดิ
奴の話をどこに着地か
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องชายใจเย็นน้องชาย
僕の方が上だ。
อย่าหนีนี่นี่อย่าหนี อย่าหนีนี่นี่อย่าหนีอ่ะเฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่านี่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 ทีนี่ก็ไม่เท่าไหร่นี่ เดี๋ยวโดนถมตบแบบมิมิเย็ดอ้าวขอดูกองเชียร์มาเสียงมาเสียงมาเว้ย ก็ไม่เท่าไหร่นะเราน่ะ อ้าวพอพอเทียบนะเจ้าตัดเลือดหรอเจ้าตัดเลือดหรอนี่นี่ เลี่ยมเกินเปล่าหืม
Shinizu Bavahor. Any ladies here that need saving? Hmm. Let the dance begin.
อืม มามาดอกปลาดอกเราไม่มาเก็บอ่ะ ไม่กล้าหรอ ไม่มาแล้วหรอ
今後は読まないように
อ๋ออ๋อจะกอบป้อมทำไมอ่ะ
秘密裏ってわけにはいかない。
เฮ้ยนี่นี่เอาตัดเลือดอ่ะ อ่ะอ่ะดูโอ้ยกูโดนป้อมยิงด้วยซ้ำเมื่อกี้นะโหสามร้อยพอดีเลยเลือดแม่งก็เหลือสามร้อยกูไม่น่าเข้าป้อมเลยไม่มันออกตัดเลือดอีกแล้วอ่ะอืม อืม
Step first, thrust later.
มาดินี่นี่ มาของตึงหน่อยครับ นี่นี่มาของตึงหน่อย เอาเยอะอยู่แล้ว เอาเยอะอยู่แล้ว คิงบาโก้ อู้คิงบาโก้
自分の存在意義すら理解できない。
อาราปูราปัมปัมปราปะตาตานาตานาตานาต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 านา
僕は好きになれそうにない。
ตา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 ดาดาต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 าดาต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 า
そう見たら生き物だと思う。
Fairest lady, thine lips are like, um...
ไม่ต้องนะครับ
刀の扱いは僕の方が上だ。
นี่นี่ นี่นี่เอาหน่อยดินี่นี่ น้องชุย เอาหน่อยดิครับน้องชาย อาราปูปาปาราปาราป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 าราปูราปัมปัมปัมปาเอากองเชียร์มาเสียงมาเสียงมาโมโหลิ
秘密裏ってわけにはいかなくなる。
โอ้ยโกโก้มันตึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวนี้
奴が告知させるのか、興味が湧いてきた。
อ้าวอ้าวอ้าวว้าวคู่ เฮ้ยเอาเรื่องจัดกวนตีว้าวเย็ดเข้ อ้าวซูซี่อยู่เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 นี่นี่เบาก่อนน้องขอโทษ ขอโทษ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนี่นี่ใจเย็นไอ้เหี้ยผมมันตีไม่โดนไอ้สัตว์เอ้
Saving.
ยส้นตีนชัด ถ้าอันตีโดนแม่งไม่รอดหรอก อือหือ
黙ってついてこい。
เอาเว้ย
Ah, relationships are such a bother.
ก่อย่า เปล่า เฮ้ย What? What the fuck? อ้าอ้าอ้าวอ้าวสะดุ้งสะดุ้ง สะดุ้งเลยงือ งืองือเลย งือ
他人にか
สะดุ้งเลยช็อตนี้หายตัว
Fairest lady,
刀の扱 いは
like, um...
เหี้ยละ
僕の方が上だ。
โอ้ยอันตีว้าวไง สัตว์เอ๋ย แม่งเอ้ยอันตีว้าววะ เฮ้ยเฮียของไม่พอ เดี๋ยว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 ของไม่พอของไม่พอแป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงของไม่พอของไม่พอ แป๊บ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 
Follow me.
เออขายของบิดแป๊บนึงแป๊บนึง
他人にかすられなければ自分の存在意義すら理解できない。そんな彼を
มา
僕は好きになれそうにない。
มา
Follow me.
Ships are such a bother.
黙れ。
อาราปุมปามปาราปูราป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 าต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 านะ
相変わらずのアマちゃんだな。
อาราปุปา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 ตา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 
奴がこのショーをどこに着地させるのか
เกิดยังวะน่ะ
興味が湧いてきた。
เฮ้ยเฮ้ยมีออกของใหม่ด้วยวะ เช็ดขี้
こいつらは人間のことを人から見たそれ以下の生き物だと思ってる。刀の扱いは僕の方が上だ。
ไอ้เหี้ยเคียวกูแตกเลยเหรอวะน่ะ กูถามหน่อยเคียวถึงกับแตกเลยเหรอวะทีเดียวอ่ะไอ้เหี้ยคือทีเดียวแตกเลยเหรอวะใช่เหรอ
黙ってついてこい。
ใช่เหรอวะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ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  แป๊บแป๊บแป๊บ
Follow me.
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้เหี้ยเคียวแตกเลยเหรอวะ
今までのように秘密裏にってわけ
เฮ้ยเฮ้ย ทีเดียวเคียวแตกเลยเหรอแป๊บแป๊บรอเคียว รอเคียวแป๊บรอเคียวแป๊บรอเคียวแป๊บ มา
Fairest lady, thine lips are like, um...
僕としたことが。
ใจมันต่างกันนะระปัมปาปาระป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 ะตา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 ปะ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  งับงับมาเออตัวตัดสินตัวตัด
他人に勝つ
เอาเอาเอา
自分の存在意義すら理解できない。
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
僕は好きになれそう。僕の方が
ทีนี้เป็นไง ทีนี้
Have been defeated.
โอ้ยมา ว้าวกูกล้าได้แล้วว่ะน้องๆเออต้องงี้ต้องงี้ นี่แหละมันต้องงี้อย่าลืมเต้นนะน้องชายน้องรักเอ้ยเอาอย่าดราม่าอย่าดราม่าเขาเรียกกันสนุกสนุกน้องมารู้มือผมอยู่ว่าผมมันตึงแค่ไหนรู้อยู่ว่าโกโก้ตัวจริงมันแค่ไหนขอขอแบบไม่ต้องไม่ต้องเอาคลิปไปลงก็ได้เดี๋ยวเองจะเสียเหลี่ยมเอาแค่เองเต้นเองเต้นแล้วก็ไปลงคลิปเต้นว่าแพ้ว่าแพ้ก็พอไม่ต้องให้เขาเห็นหรอกว่าเชิงแบบผมมันตึงแค่ไหน
ช่วงสัมภาษณ์ผู้ชนะ
เอาจริงนะเว้ยคือแบบ ผมก็แบบ ลำแบบตามที่ผมเล่นมาคือเอาที่ตามที่ผมฝึกอ่ะผมก็ไม่คิดว่ามันจะตึงนะเว้ยเชื่อพูดแล้วน้ำตาจะไหลกูฝึกมากูเอาได้ กูมาไอ้สัตว์คือผมไปฝึกมาผมก็แบบไปดูคลิปเขาคนดูคนอื่นเขาทุกวันว่าเชื่อคือแบบไอ้นี่นี่อ่ะจริงมันตึงมันตบเม็ดส้มมาเยอะละ มัน มันมันตึงอ่ะ เอออันนี้นี่มันตึงเอาง่ายๆคือมันตบเม็ดส้มมาเยอะมากนี่นี่อ่ะมันตึงโคตรอ่ะเอาง่ายๆคือมันโคตรแบบสมมติว่าเม็ดส้มอยู่ระดับเนี้ยอ่ะดูดูนะนี่เดี๋ยวผมให้ดู เม็ดส้มอยู่ระดับเนี้ย ไอ้นี่นี่มันอยู่ระดับเนี้ยเนี่ยแต่ผมอ่ะเนี่ยแต่ผมอ่ะ แต่ผมอยู่บนนี้ เย้ ผมอุตส่าห์แพ้มันทั้งนั้นอ่ะผมอุตส่าห์แบบว่าไปนั่งผมอุตส่าห์ไปนั่งดูว่าผมแพ้มันได้ยังไงวะแบบ เฮ้ยผมผมไปดูอยู่ช่องนึงเขาสอนดีโคตรเลยคือเขาแบบเนี่ยแหละเพราะช่องนี้แหละที่ผมทายผมเก่งจริงๆเอาจริงๆเลยผมไปดูอยู่ช่องนึงคือเขาสอนแบบสอนเก่งมากเลยคือแบบเป็นคนที่เล่น Florentino god มากเลยอะแต่ชื่อช่องว่าโกโก้ แบบแบบ
All the time, but baby, you on my mind, and I don't know why, yeah, but the feeling is fine. Can't you see you you are for me? We were meant to be.
เอาท่าไหนก็ได้ แต่มาไม่ต้องท่าหน้าแบบมันหรอก เอาแค่ <laughs> ประมาณเนี้ยเอาเนี้ยมันมีหลายอันมันมีหลายอันมีหลายอันมีหลายอันมันเต้นคล้ายๆกันใครอยากเห็นในคลิปไปนี้เต้นก็ไปดูได้เลยนะครับ TikTok Nini T Gamer
สวัสดีครับผมผม Nini T Gamer นะครับวันนี้ผมมาทำตามคำท้าของโกโก้นะครับใครหนึ่งหนึ่งฟลอเรนแพ้ทาหน้าขาวแล้วก็เต้นตะปุ่งตวงนะครับ นี่นะ ซื้อมาใหม่เลย นี่ครับทาหน้าขาวนะนี่นะ นี่นะครับ โอเคครับผม อันนี้ผมไม่ยอมนะผมจะต้องไปแก้แค้นโกโก้นะที่แบบ ทำให้ผมเสียภาพพจน์ในกับผมรักษามาสองสามปีครับโอเคครับเจอกัน เจอกันหนึ่งหนึ่งฟอเรนคลิปหน้าหนึ่งหนึ่งโกโก้นะครับเพจโกโก้นะ ผมจะต้องแก้แค้นให้ได้นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับผม